สำหรับการอัญเชิญพระเวชยันต์ราชรถและราชรถน้อยจากโรงเก็บราชรถพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสู่โรงซ่อมด้านหน้านั้น ในวันที่ชักลากออกมา
เมตตากรุณาอภิบาล
ก็ได้มีพิธีบวงสรวง
รักษาโลกทั้งสี่ทิศ มีนามประกาศสิทธิ์ท้าวทศรถท้าววิรุณหกท้าววิรุณปัก ท้าวกุเวนุราชอีกองค์อมรินทร์ผู้ทรงอิทธิอำนาจจอมเทวดาดาวดึงส์
ซึ่งพระครูสตานันทมุนีหัวหน้าพราหมณ์สำนักพระราชวังได้อธิบายว่า
ที่มีพิธีบวงสรวงวันนี้ที่จะเชิญพระราชรถออกนี่ก็ เราถือว่าเครื่องรถเนี่ยเป็นเครื่องทรงของ พระเจ้าหัวทุกๆพระองค์ที่ได้ดวงละที่ท่านสวรรคตไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเคารพ และอีกอย่างหนึ่งก็บวงสรวงตลอดจนครูบาอาจารย์และเทพธิดาทั้งหลายให้มาปกปักรักษา โดยบันดาลให้มารักษา ท่านอธิบดีหรือว่าบริวารทั้งท่านเนี่ยที่จะทำงานครั้งนี้ใช่ไหมไม่ให้มีภัยต่างๆเกิดขึ้น
สำหรับในงานพระบรมศพ
ครับ
จะมีหน้าที่ของพราหมณ์อีก
ในที่ของพราหมณ์ก็มีการเดินตามเรียกว่าเดินนารีวัน นะพราหมณ์ก็เดินในกระบวน เรียกว่ากระบวนนารีวันเข้าราชยศ ก็จะมีพราหมณ์เข้าในกระบวนนั้นครับ
จะต้องใช้จำนวนเท่าไหร่ครับและเดินตำแหน่ง
นะ ที่ตามธรรมดาแล้ว เคยมีใช้4 คนนะ มี4 ท่านด้วยกัน แต่นี่ก็ แล้วแต่พิธี
ครับ นอกจากเดินนารีวันแล้วหน้าที่ของพราหมณ์อื่นในพิธี
พระศพนี้ก็ไม่มีฮะไม่มีอะไรคือว่าเดินนารีวันเนี่ยเป็นเดินไว้ทุกตามพระศพนะ
พระบรมศพ
สำหรับพิธีบวงสรวงนี้ก่อนที่จะชักลากออกมา นอกจากจะมีการรำบวงสรวงเพลงหน้าพาทย์สาธุการ ก็มีละครชาตรีเรื่องสังสินชัย ตอนท้าวเสนากุดเข้าเมือง เหตุที่เลือกเล่นเรื่องนี้ก็เพราะต้องการถือเคล็ดชื่อเรื่องควรมีคำว่าชัยอยู่ด้วย งานเตรียมการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนี้ต้องอาศัยการทำงานอย่างหนักจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ซึ่งอธิบดีกรมศิลปากรได้เปิดเผยความรู้สึกว่า
เรา ภูมิใจและดีใจมากนะครับเพราะว่า หนึ่งในชั้นแรกนี้เรา สมเด็จพระนางเจ้า รำไพพรรณีนะฮะพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7นี้ทรงเป็น ปูชนีองค์เป็นองค์ปูชนียบุคคลของเราและเป็นที่เคารพรักนะครับ ทรงมีพระเมตตาอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นข้าราชการใน พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวด้วยและเป็นในฐานะประชาชน พวกเราทุกคนตั้งแต่ตัวผมเองลงไปกับข้าราชการช่างทุกคนเนี่ยมีความดีใจที่ได้สนองพระเดชพระคุณในครั้งนี้นะครับ และนอกจากนั้นแล้วเราดีใจที่เราได้เป็นผู้ที่ทำงานศิลปะ อันที่ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะอย่างพระเมรุมาตรหรือการซ่อมราชรถก็ตาม เราถือว่าเราได้ทำงานชิ้นสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน เพื่อเตรียมให้งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 สำเร็จอย่างงดงามสมพระเกียรติ และขอเชิญชวนชาวไทยทั้งมวล ร่วมน้อมใจรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และมีส่วนร่วมในงานพระราชพิธีครั้งนี้ เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีครั้งสำคัญครั้งสุดท้าย แด่พระผู้สถิตในสวงสวรรค์โดยพร้อมเพรียงกัน